สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาดูดวงสำหรับคนที่เกิดราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ชาวราศีกุมนะคะ หรือลัคนาราศีกุมก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าเหตุการณ์ของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ชาวราศีกุมหรือคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะ ก็จากดวงชะตาแล้วเนี่ยนะคะ ดวงบอกว่าช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรือได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงที่โลกทัศน์เนี่ยเปิดกว้างขึ้น มีโอกาสมองเห็นอะไรใหม่ๆ เห็นสิ่งใหม่ หรือมีเหตุให้คุณนั้นได้ฟังในเรื่องของสิ่งที่เป็นผลบวกนะคะ เช่นฟังในเรื่องของเรื่องราวบวกๆฟังในด้านของจิตวิทยาหรือมีโอกาสเข้าหาคนที่คิดบวกกับคุณนะคะ มีมิตรภาพ มีเพื่อนที่มีพลังงานบวกไปในทิศทางเดียวกันนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีกุมเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเอง โดยเฉพาะพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจนะคะ สภาวะอารมณ์หรือเปลี่ยนในเรื่องของความคิดของคุณเกิดขึ้นนะคะ มีการจัดการในเรื่องของความคิดหรือระบบความคิดต่างๆเนี่ยใหม่หมดนะคะ ชาวราศีกุมคุณมีโอกาสที่จะได้ฟังเกี่ยวกับคำบรรยายเกี่ยวกับพวกจิตวิทยานะคะ หรือโปรแกรมจิตโปรแกรมพัฒนาสมองของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าช่วงนี้คุณจะเอาใจไปโฟกัสกับคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่มีครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็เช่นครอบครัวก็จะเป็นพ่อแม่หรือโฟกัสกับลูกกับหลาน หรือรวมไปถึงสามีภรรยานะคะ ใครก็ตามที่เป็นคนใกล้ตัวคุณเนี่ย คุณจะเป็นห่วงเขามากเป็นพิเศษ จะมีเหตุให้คุณเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวนะคะ ทำอะไรคุณจะคิดถึงคนในครอบครัวเป็นลำดับแรกนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นด้วยนะคะแล้วก็ดวงชะตายังพูดอีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุม เรื่องเงินของคุณเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความขยันนะคะ หรือมีความขันแข็งในเรื่องของการหาเงินนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีความคิดในเรื่องของการหาช่องทางรายได้ทางการเงินเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่มีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการเงินการทองด้วยเช่นกันนะคะ ดาวการเงินของคุณเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามาหรือมีโอกาสได้หยิบจับเงินจำนวนหนึ่งเข้ามาด้วยนะคะ ดวงชะตาบอกว่าชาวราศีกุมคุณต้องมีลาภผลบางอย่างในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นลาภลอย ลาภจากการเสี่ยงโชค ซื้อหวย หรือเป็นความโชคดีบางอย่างในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ต้องมีเงินมีทองเข้ามาให้คุณได้หยิบจับให้คุณได้ใช้จ่าย ดวงโชว์มาในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยไม่ขาดเงินนะ สำหรับชาวราศีกุมเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ไม่ขาดเงินนะคะ แล้วก็ตัวคุณนั้นตัวคุณเองเนี่ยแหละจะสามารถหาเงินได้เพิ่มขึ้น หาเงินได้เยอะขึ้นนะคะ หรือมีช่องทางในเรื่องของการได้มาซึ่งเงินเพิ่มเติม ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยศักยภาพศักยภาพของคุณเอง หรือด้วยความคิดของตัวคุณเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณจะเป็นช่วงที่โปรแกรมจิตใจในด้านบวกมากขึ้น หรือคุณจะมีพลังงานบวกมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่นะคะ ดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเพื่อนที่เคยห่างหายกันไปนาน เพื่อนที่ไม่ได้ติดต่อกันมานานเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ เช่นเขาโทรมานะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบคุณ หรือคุณมีโอกาสได้ไปเจอเจอเพื่อนเก่า นะคะ โดยบังเอิญอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดวงชะตายังบอกอีกว่าให้ระวังนะคะ เพื่อนที่ไม่ดี เพื่อนที่ไม่จริงใจเนี่ยมีโอกาสที่จะมาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ หรือ ชาวราศีกุมเนี่ยต้องต้องระมัดระวังในเรื่องของการคบหาเพื่อนให้ดีนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณมีโอกาสเจอคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย คือเจอเพื่อนที่คุณรัก เจอเพื่อนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจเขาหักหลังคุณได้ นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน หรือเจอเพื่อนที่แทงข้างหลังนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่คุณ คิดว่าเพื่อนคนนี้ดีที่สุดแล้วนะคะ สนิทกับเขาที่สุดแล้วอะไรเงี้ย จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพื่อนเพื่อนรักกับกับกลายเป็นร้ายกับเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงเรื่องงานชาวราศีกุม ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนเนี่ยดาวการงานตอนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะ มีปากเสียงหรือมีเรื่องให้ให้วิวาทะกับคนในที่ทำงานเกิดขึ้น ด้วยเช่นกันนะคะ แต่อีกมุมนึงเนี่ยถ้าข้อดีก็คือชาวราศีกุมคุณจะมีความขยันขันแข็งในหน้าที่การงานที่คุณได้รับผิดชอบ หรือในหน้าที่การงานที่คุณได้รับมอบหมายนะคะ มีความขยันขันแข็งมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้น คุณมีความอดทนสูงนะคะในการทำงานนะคะ หรือจะแปลว่างานที่ทำอยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักจะเหนื่อยด้วยเช่นกันทำงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยจนไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีปากเสียงหรือมีเรื่องให้วิวาทะในที่ทำงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีกุมท่านใดที่มีคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนหรือลงทุนร่วมหุ้นกับใครเนี่ย ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยนะคะคุณมีโอกาสถูกโกงถูกหลอกถูกเอารัดเอาเปรียบหรือมีปากเสียงกับคู่หุ้นส่วนได้นะมีปากเสียงกับคู่ค้าคู่สัญญาเกิดขึ้นได้มีการวิวาทะกับคู่หุ้นส่วนได้ด้วยเช่นกัน หรือมีการ เอาเปรียบกันในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างทางการงานเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ได้ส่วนท่านใดที่ไม่ได้มีคู่หุ้นส่วนใดๆเนี่ยก็อาจจะแปลได้อย่างเดียวคือว่าคุณจะมีปัญหาหรือกระทบกระทั่งกับคนในที่ทำงาน นะคะมีปากเสียงกับคนในที่ทำงานหรือผลประโยชน์บางอย่างมันไม่ลงล็อกกันนะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้เรื่องงานเนี่ยเป็นไปได้เนี่ย ในเรื่องของการเสริมดวงหรือการขอพรเนี่ยให้ชาวราศีกุมควร หาเวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระนอนนะคะที่วัดใดก็ได้นะคะเช่นอ่างทองอยุธยา สิงห์บุรีสุพรรณเนี่ยควรหาเวลาไปกราบไหว้พระนอนหรือหามาสักการะบูชาจะยิ่งดีนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย ส่วนในด้านสุขภาพเนี่ยชาวราศีกุมต้องระวังเกี่ยวกับหนึ่งความจำหลงหลงลืมลืมระบบปากและฟันเลือดออกตามไรฟันรวมไปถึงระบบคอเจ็บคอคอเจ็บระบบภายในสตรี ระบบภายในเพศชายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมคุณจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจกับบริวารกับลูกน้องนะคะท่านที่มีลูกน้องเนี่ยมีบริวารมีผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยต้องบอกว่าลูกน้องบริวารจะนำความทุกข์ใจมาให้หรือนำความเดือดเนื้อร้อนใจบางอย่างมาให้กับคุณ รวมไปถึงชาวราศีกุมคนมีคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่าด้วย นะคะเช่นถ้ามีลูกมีหลานก็มีปัญหากับลูกกับหลานเกิดขึ้นมีปากเสียงให้ทะเลาะกับลูกกับหลานลูกหลานไม่เชื่อฟังลูกหลานเจ็บป่วยก็ได้นะคะ ส่วนท่านที่มีลูกน้องลูกน้องบริวารก็แข็งข้อกล้าคือเจอลูกน้องบริวารที่ไม่ดีนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยขอบคุณค่ะ